คำถาม พระเจ้ามีลักษณะอย่างไร คำตอบ ข้อแรก ยอห์น สี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงข้อที่สอง เอเฟซัส หนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาทีคริสตจักรเป็นพระกายของพระองค์คือความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทรงเติมเต็มทุกสิ่งในทุกประการข้อที่สาม พระเจ้าไม่ปะปนกับสิ่งสร้างทั้งปวงแต่ทรงดำรงอยู่อย่างเป็นอิสระ กิจการ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งในโลกทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของฟ้าและแผ่นดินพระองค์ไม่ประทับอยู่ในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้น โรม สิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบหก ใครเคยหาย ห่อพระองค์ก่อนเพื่อที่พระองค์จะทรงตอบแทนเขา เพราะทุกสิ่งมาจากพระองค์เป็นไปโดยพระองค์ และเพื่อพระองค์ขอให้พระเกียรติสิริจงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร์กาลอาเมนข้อที่สี่พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียว ไม่ใช่ลัทธิพหุเทพ หลายเทพเจ้า และไม่ใช่ลัทธิเทพสากล ที่เห็นพระเจ้าในทุกสิ่ง อิสยาห์ สี่สิบ สิบแปด ท่านจะเปรียบพระเจ้ากับผู้ใด ท่านจะเอารูปเคารพใดมาเปรียบกับพระองค์ อิสยาห์ สี่สิบ ยี่สิบห้า องค์ผู้บริสุทธิ์ตรัสว่า เจ้าจะเปรียบเรากับผู้ใดเล่า ใครจะเท่ากับเรา